สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของเด่นบนนะคะ แบบ 2 ตัวมา 1 ตัวนะคะ ก่อนจะมาดูเด่นบนนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel มาดูของเด่นบนนะคะ สูตรนี้ใช้หลักพันนะคะ แล้วก็บวก 10 บน บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 คูณ 2 แล้วก็บวกด้วย 6 คงที่นะคะ มาเริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยเนาะ เริ่มตั้งแต่งวดแรกนะคะ หลักพัน 10 บน ร้อยหน้าครั้งที่ 2 คูณด้วย 2 ได้ 0 นะคะ ก็บวก 6 คงที่ 8 บวก 9 ได้ 17 17 บวก 6 ได้ 23 นะคะ ก็จะได้ 3 กับ 4 ออก 5 6 3 นะคะ งวดนี้เนาะ เข้าเป็นงวดแรก เข้าที่เลข 3 นะคะ มาดูงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 ใช้หลักพันก็คือเลข 7 บวก 6 ได้ 13 13 บวก 8 ได้ 21 21 บวก 6 ได้ 27 นะคะ ก็ได้ 7 8 ออก 6 8 7 นะคะ งวดนี้เข้า 2 ตัวนะคะ เข้าทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะคะ เข้าทั้งที่เลข 7 แล้วก็เลข 8 เนาะ มาดูงวดที่ 3 นะคะ งวดที่ 3 หลักพันก็คือเลข 9 เนาะ บวก 8 ได้ 17 นะคะ 17 บวก 4 ได้ 21 21 บวก 6 ก็ได้ 27 ตัวเดิมนะคะ ได้ 7 กับ 8 ออก 2 7 7 เข้าที่เลข 7 นะคะ งวดนี้เข้าตัวเดียว มาดูงวดที่ 4 นะคะ งวดที่ 4 หลักพันก็คือเลข 6 10 บนก็คือเลข 2 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ร้อยหน้าครั้งที่ 2 คูณ 2 ได้ 4 บวก 6 คงที่ 8 10 8 10 12 12 บวก 6 เป็น 18 นะคะ ก็ 8 กับ 9 ออก 3 8 8 เดินที่เลข 8 นะคะ หลัก 10 กับหลักหน่วยเนาะ มาดูงวดที่ 5 นะคะ หลักพันก็คือเลข 3 บวก 10 บนเลข 8 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 คูณด้วย 2 8 บวก 3 ได้ 11 11 บวก 2 ได้ 13 บวก 6 คงที่ก็ได้ 9 9 บวก 1 ก็เป็น 0 นะคะ ออก 309 เดิน 2 หลักนะคะงวดนี้ เลข 0 กับเลข 9 เนาะ อ่ะมาดูงวดที่ 6 นะคะ หลักพันก็คือเลข 1 10 บนก็คือเลข 0 เนาะตรงนี้ แล้วก็ร้อยหน้าครั้งที่ 2 คูณ 2 นะคะ ก็ได้ 4 บวก 6 ก็เป็น 11 ก็จะได้ 1 กับ 2 นะคะ ก็เข้าที่เลข 2 หลักหน่วยนะคะงวดนี้ ออก 352อ่ะมาดูงวดที่ 7 นะคะ หลักพันก็คือเลข 9 บวก 10 บนก็คือเลข 5แล้วก็บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 คูณด้วย 2 นะคะ ก็คือเลข 2 เนาะบวก 6 คงที่ 9 บวก 5 ได้ 14 14 บวก 2 ได้ 16 16 บวก 6 ได้ 22 นะคะ ก็ได้ 2 กับ 3 ออก 392 เข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ อ่ะมาดูงวดที่ 8 นะคะ หลักพันก็คือเลข 7 10 บนก็คือเลข 9 ร้อยหน้าครั้งที่ 2 ได้คูณ 2 ได้ 0 นะคะ 0 บวก 6 ก็ได้ 6 6 บวก 16 ก็ได้ 22 นะคะ ก็ได้ 2 กับ 3 เนาะ ออก 2 4 6 เข้าหลักร้อยนะคะงวดนี้ ขออภัย อ่ะมาดูงวดที่ 9 นะคะ หลักพันก็คือเลข 9 10 บนก็คือเลข 4 ร้อยหน้าครั้งที่ 2 คูณด้วย 2 ก็ได้ 2 แล้วบวก 6 คงที่นะคะ 9 บวก 4 ได้ 13 13 บวก 2 ได้ 15 15 บวก 6 ได้ 21 ก็ได้ 1 กับ 2 ออก 3 2 4 เข้าที่เลข 2 นะคะ หลัก 10 เอามาดูงวดที่10นะคะ งวดที่10 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9 9บวก6ได้15นะคะก็ได้5กับ6ออก8 5 2เข้าที่เลข5นะคะหลัก10เป็นงวดที่10นะคะ เอามาดูงวดที่11งวดที่ผ่านมานะคะ หลักพันเลข1 10บนก็คือเลข5นะคะร้อยหน้าครั้งที่2คูณด้วย2ก็ได้2บวก6คงที่6 6บวก2ได้8 8บวก6ได้14นะคะก็ได้4กับ5ออก8 6 5เข้าที่เลข5เนาะงวดนี้ เอามาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ หลักพันก็คือเลข4นะคะ บวก10บน บวกร้อยหน้าครั้งที่2คูณด้วย2นะคะ ร้อยหน้าครั้งที่2ก็คือตัวนี้นะคะ คูณด้วย2ก็ได้4เนาะ4แล้วก็บวก6คงที่นะคะรวมกันก็จะได้20เนาะ4บวก6ได้10 14 20เดี๋ยวแอดจดผิดหรือเปล่า อันนี้หลักพัน คือเลข4บวก6ก็ได้4แล้วก็ บวกอีก6ก็เป็น20เนาะอันนี้ต้องเป็น0นะคะ0กับ1เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ สูตรนี้ทวนนิดนึงนะคะหลักพันก็คือเลข4 10บนก็คือเลข6แล้วก็บวกร้อยหน้าครั้งที่2ก็คือเลข2นะคะคูณด้วย2ก็ได้4ตัวนี้ แล้วก็บวกด้วย6คงที่ได้20นะคะได้0กับ1คิดว่าเป็นตัวไหนคะ แอดว่าน่าจะมาหลักร้อยนะถ้าหลักร้อยก็จะมี0กับ1 เดี๋ยวแอดจะไปเทียบชนหลักร้อยให้ดูนะคะว่าจะมาเลข0หรือเลข1นะคะ แต่ในใจแอดชอบเลข1นะคะ เพราะว่ามันมีตัวเด่นหลัก เด่นบนมันมีเลข1เยอะกว่าเลข0นะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบเลข0ก็จัดไปเนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ